พล สวัสดีคุณธนพล
ครับอ๋อครับผมครับครับสวัสดีครับท่านทนายคุณเจริญครับสนับสนุน ผู้รับเสียงรับสายแล้วก็ FC เบิ่งนำทั่วไทยทั่วโลกโอ้เมื่อคืนนอนตี 2 ตี 3 ตัวสิหลับตี 4
เป็นหยังคือนอนเดึกแท้ เฮ็ดอิหยัง สร้างอิหยังอยู่
มันนอนบ่หลับเป็นโรคนอนบ่หลับ
เฮ็ดอพอลโลอยู่บ่ นอนบ่หลับ <laughs> ครับ สร้างอพอลโลอยู่ <laughs> จะไปดาวอังคารบ่ <laughs> แบบพี่เต้ว่าเนาะ
คือ
เอา ครับ
มันจังได๋ล่ะคนเฮาเนาะมันบางมื้อก็หลับยากบางมื้อก็หลับง่าย
กินกาแฟหลายบ่
ดูที่ว่า
กินไอ้ยาชูกำลังหลายบ่
แม่นแม่นสิแม่นล่ะคือ
ขวดละ10บาท20บาทนี่อย่ากินหลายมันบ่ดีเด้ น้ำตาลก็หลาย
ยังก็ทั้งเช้าทั้งเช้าทั้งบ่เช้าหมู่นั่นน่ะเนี่ย
มันกระตุ้น เออ เอา
เอ้าอันนั้นก็ว่าไปแต่ว่า
ครับ
ทนายเว้าเรื่องคนบ้าเนาะ คนจิตวิปริต
อืม
จิตวิปริตวิปลาส อันนี้ก็มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลก็มีคือกันพวกผีบ้า
อืม
สมัยผมยังทันสึกผมก็ย่างธุดงค์ย่างสวนผีบ้าหลายๆแถวอุดรหนองคาย
โอ้
เจ้าสิย่างแบบแบกกระสอบบ่แม่นเก็บขยะเด้ถุงสะพายกระสอบ
อืม
แล้วก็ห่มผ้าเหลืองย่างนำหนทางแล้วก็มีคนไปจอดรถซื้อกาแฟซื้อน้ำไปถวายเขาเจ้าสินับถือคนผีบ้าแถวนั้นนะ
อืม
เขาคิดว่าเป็นฤาษีสีไผ่หยังพวก
อืม ก็อาจจะแม่นอีหลีก็ได้
เขา
อาจจะแม่นฤาษีอีหลีก็ได้เด้
แม่นแม่นคนก็ห่มลายห่มเหลืองผมบ่ตัดยาวฮอด
<laughs> เออ ครับ
ลากลงขี้ดินมันก็มีก็ม่วน
เขาคิดว่าเขาเป็นแบบนั้น เขาคิดว่าเขาเป็นแบบนั้น
แม่น
อืม
ผมก็ได้สัมผัสกับพวกที่เขาซื้อน้ำซื้อหยังเขาไปกราบคือพระนี่เด้เขาก็ไปจอดรถเห็นพวกนี้
แม่นบ่โอ้
กราบสามเทื่อนกๆแล้วก็เอาน้ำถวายให้พวกนั้นก็พยักหน้าแล้วก็ไปจังซี่นะ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าผมก็ย่างธุดงค์สวนทาง เจ้ากับข่อยก็บ่ต่างกันดอกก็เจ้าก็บ้าข้อยก็บ้าคือกัน ข้อยก็บ้าย่างเจ้าก็บ้าย่าง
<chuckles> เอาบ่พันว่ากัน <chuckles> ต่างคนต่างไปตามทางเนาะ
ต่างคนต่าง ต่างคน ต่างคนต่างย่างหาสัจธรรม
ตามวิถี ตามวิถีของเจ้าของ
นั่นล่ะพระเจ้าเลยว่าจิตเตสังกิริเถทุกขติปฏิกังขาเมื่อจิตเศร้าหมอง ทุกคนมันก็ต้องมีอันที่ไปอันที่เศร้าหมองแล้วมันก็บ่มีความสุข เพิ่นก็เว้าถึงเรื่อง
อืม
นายคนหนึ่งนายมานพคนหนึ่งที่ไปข่มขืนภิกษุณีอุบลวรรณา จักสิเอาผิดหยังเราก็คนผีบ้าว่าซั่นก็ว่าคนผีบ้าเราวิปริตว่าซั่น นั่นน่ะนั่นอีตานั่นที่ไปข่มขืนภิกษุณีชื่ออุบลวรรณานั่นน่ะแต่สุดท้ายก็สิเป็นดินสู่คือกันหมอมานพก็ได้นั่นนี่เว้าเรื่องพุทธกาลมาก่อนมาฮอดซุมื้อนี่ผมสิโตนในที่ฐานะนายบ้านที่โตนพวกจิตวิปริตวิปลาสมันบ่มีไผอยากเป็นบ้ามันบ่มีไผอยากมีสติฟันเฟือนดอกครับแต่ว่าเฮาที่โตนเขาเอ๊ะคันแม่นคือเฮานี่
อืม แม่น
แบบมันสิจังได๋คนคือคนบ่มีสติคนบ่รู้สึกโตนะเนาะซึ่งว่าเฮ็ดไปต่างๆนานาคันคนมีสติสัมปชัญญะดีก็คือสิบ่เป็นแบบนั้นเนาะ
ครับ ครับ อืมแม่นอยู่เอ้าครับขอบคุณ
อันนี้ก็ให้กำลังใจครับให้กำลังใจไปหายุกหายาไปหาแพทย์หาหมอเนาะขอบคุณหลายๆครับคุณนาย
อืมไปตรวจซะ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ อ้าว พ่อใหญ่มีมาล่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
พวกบ้ามึงอย่าไปแถวภาคเหนือเด้อ
เป็นหยังล่ะ
พม่ากำลังยิงกัน
โอ้เขากำลังนั่นกันอยู่
ปืนหล่นมาใส่หัว
มีการลอบสังหารเนาะ
ลูกปืนลั่นมาในเขตแดนเฮา
ลอบสังหารกันอยู่โอ้
กองทัพ ก็ยิงเตือนว่าเฮ้ยเฮ้ย
อืม
ค่อยๆค่อยๆมันหลุดลูกปืนมันหลุดมาทั้งทีว่าซั่น
อืม
พี่บ้าของบึกเสืออย่าไปทางนั้น อย่าไป
<chuckles> ครับครับโอ้ยเราบ่ไปดอกเราอยู่กรุงเทพกับเมียเรา
ไปเสร็จ ครับ
<chuckles> ครับ
เอาการเลือกตั้ง กกต.เขาประชุมเมื่อวาน
อืม หารือกันเรียบร้อยแล้ว
พวกวุ่นวายทั้งหลายเขาบ่นับคะแนนใหม่จักอัน
เออ
เพราะว่าการนับคะแนนอยู่ในหน่วยเลือกตั้งบ่มีไผทักท้วงอิหยังเขาจักอย่าง เมื่อแพ้ก็ว่าแต่ซั่นจังซี่เขาประชุมแล้วเขาบ่เลือกตั้งมีมติบ่เลือกตั้งใหม่บ่ ถูกต้องตามระเบียบ
ครับ
แต่ว่ามีมติเลือกตั้ง หม่องใด3หม่อง
สามหม่องอยู่วันที่22นี่กุมภาเลือกใหม่อืม
ครับ ครับ นั่นแหละแต่ว่าบ่ได้เลือกตั้งกับม่วนว่าจังซี่ว่าหม่องนึงฝนตก
เออ <chuckles> ไปบ่ได้เออ
ฝนตกค่ำ